สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะแม่หมอจะมาในหัวข้อที่ว่า ภายใต้ความนิ่งเงียบของเขาอะค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เพราะคุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันดูไม่ออกอะว่าสรุปแล้วเนี่ยคือคิดยังไงกับฉันแน่เนี่ยฮะเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภายใต้ความนิ่งเงียบของเขาอะ คิดยังไงกับคุณ อ่ะเรามามาอ่านพลังงานของเขาด้วยสำรับนี้ก่อนนะ แล้วเรามาอ่านพลังงานของคุณด้วยสำรับนี้นะคะ มาของเขาบุคลิกลักษณะของคนที่คุณนึกถึงนะคะ เขาเป็นคนยังไง เป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะ มีนกรกฎพิจิก เป็นคนที่ เป็นคนไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะความรู้สึกยังไงก็อยู่กับตัวเองนั่นแหละ ไม่ยอมบอกหรอกปากหนักคุณแน่นะ แต่ว่าอ่อนไหวภายนอกที่ดูเป็นคนที่เงียบเงียบนิ่งๆอะนะตามภาพเลยนะทำเป็นไม่สนใจคุณหันข้าง เห็นคุณก็ทำเป็นเหมือนมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยแบบมีมีแบบไม่ได้เห็นนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนั่นแหละเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะทำเป็นแอบแบบแบบแอบโผล่แอบเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับทะเลได้ หรือเป็นคนที่อยู่ในจังหวัดที่มีแม่น้ำลำคลองหรือทะเลได้นะคะ มันมีเกี่ยวกับทะเลเกี่ยวกับเรือเห็นไหมคะ หรือบางคนก็เป็นชาวต่างชาติที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเล มาเจอกันก็ได้นะคะ มีระยะทางในการเดินทางได้เนาะเป็นเป็นคนไทยในต่างแดนที่ต้องไปทำต่างชาติก็ได้ หรือว่าคนต่างชาติที่ต้องมาทำเมืองไทย หรือชาวต่างชาติไปเลยก็ได้นะคะ และพลังงานของเขาอีกก็คือ Queen of Pentacles นะคะ เป็นคนที่ เป็นชาวธาตุดินได้นะคะ กันพฤษภมังกร แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างมีเงินเก็บเนาะ เป็นคนที่แบบสร้างฐานะกำลังตั้งตัวนะ แล้วก็สำหรับบางคนพลังงานนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้เดือดร้อนทางการเงินแล้วก็ว่าได้นะคะนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งจริง ๆ แล้วก็เป็นคนที่ มีความเป็นตัวเองหรือว่ามั่นใจตัวเองสูงปี๊ดอะเก้าถ้วยอะเออเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มได้นะคะเก้าถ้วยเนี่ยนะเป็นชาวธาตุโดดเด่นที่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบ หยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเองมาก จะไม่มีทางให้ใครรู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไง ถ้าไม่มั่นใจว่าการการที่จะมอบความรักให้ใครและต้องโดนปฏิเสธคนคนนี้จะไม่พูดเด็ดขาด นอกจากว่าเขามั่นใจแล้วว่า คนที่คนที่เขาจะเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยต้องรับเขาอย่างเดียวปฏิเสธไม่ได้คนนี้ไม่ชอบการโดนปฏิเสธ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะจิกจิกยักยักจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบ ที่ผ่านมานะจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะเป็นคนเจ้าเสน่ห์เจ้าสำราญชอบกินเหล้าชอบดิ้งชอบพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเป็นคนที่มั่นใจตัวเองว่าตัวเองมีดีอะไรอย่างเงี้ยแหละเออนะเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly สำราญมีตัวเลือกเป็นคนที่ชอบชีวิตอิสระ นะยังไม่อยากมุ่งมั่นหรือคบกับใครจริงจังอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะสำหรับคนคนนี้ นะคะอ่ะแล้วก็นิ่งแสดงออกด้วยความนิ่งเฉย คราวนี้เรามาเช็คพลังงานในฝั่งของคุณกันบ้าง ฝั่งของคุณลักษณะเป็นยังไง The Death The Death คือชาวลัคนาราศีพิจิกได้นะคะ และเป็นคนที่ค่อนข้างมีเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านความเป็นความตายมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นคนที่แบบเคยเคยผ่านช่วงวิกฤตในชีวิตที่แบบเกือบตายไปแล้วแล้วรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์อะไรอย่างนี้ได้นะ หรือเป็นคนที่เคยจบความสัมพันธ์หรือว่า มีปัญหากับคนที่คุณนึกถึงอาจจะเคยรักๆเลิกๆหรือว่าเคยเคยมีเรื่องราวที่มันไม่ดีกันเท่าไหร่ในอดีตที่ผ่านมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือเป็นคนที่สื่อสารทางจิตวิญญาณลึกลับอะไรอย่างเงี้ยได้นะ แล้วพลังงานของคุณเป็น King of Cup ก็คือคนทางน้ำเนี่ยพลังงานในวันนี้ออกมาพร้อมกันเลยอ่ะมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับคนที่เป็นชาวต่างชาติ หรือคนไทยในต่างแดนที่ทำงาน ที่ต้องข้ามน้ำข้ามทวีปข้ามทะเลอะไรเงี้ยได้อยู่เหมือนกัน หรือว่าข้ามฝั่งอะไรเงี้ยนะคะ เป็นชาวเป็นชาวประมงหรืออะไรก็ได้นะ เป็นอะไรเงี้ยลองดูแล้วกัน แล้วก็ พลังงานของคุณตอนนี้นะ มันเป็น King of Cup คือคนที่แบบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ แต่มีความรู้สึกดีๆ ให้กับใครบางคนและยังแอบส่องแอบสืบคนคนนั้นของคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าบางคนจบกันไปแล้ว หรือว่าในสถานการณ์ที่เขานิ่งเงียบใส่เราทำให้เรารู้สึกว่า เราก็เฉยๆบ้างเราเราคุณมีการเปลี่ยนแปลงเรียกว่า จากคนที่เคยอาจจะจากคนที่เคยมีเรื่องราวเจ็บปวด หรือเรื่องราวที่ที่มันไม่สบายอกสบายใจหรือเจ็บกับคนของคุณหรือว่าเงียบกันไปอย่างเงี้ย ตอนนี้ Judgment สำหรับนี้เป็นคนที่ร้องรำทำเพลงคือมีความสุขแล้วอะกับชีวิตของตัวเอง ฉันอยู่ได้ ฉันอยู่ได้ ฉันมีความสุข ชีวิตฉันมีความสุขแล้วนะอะไรเงี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตคุณคือ คุณผ่านความเจ็บปวดหรือความที่ทำให้เรา ไม่สบายใจมาจนจุดที่ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่มีความสุขและ no สน no care หรือว่าใช้ชีวิตได้นะ บางครั้งเนี่ย เสียงเพลงหรือว่าเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับเพลงอ่ะมีส่วนในชีวิตของคุณและเขาอะเนาะทุกๆครั้งที่ฟังเพลงหรือการลงเพลงสลับไปมา การส่งเพลงหากันอะไรอย่างเงี้ยได้นะ ในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคคราวนี้นะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องโชคชะตาได้ด้วยนะ The Death กับ Judgment คือโชคชะตาที่ต้องทำนำพามาให้เจอกัน แล้วก็ต้องมีวันห่างไกลกัน หรือเป็นช่วง separate อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ช่วงห่างกัน เหมือนความรักครั้งนี้มันมีช่วง เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวหาย เดี๋ยวไป เดี๋ยวมาอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้ เรามาส่องความรู้สึกของเขาว่า คนที่ภายนอกดูนิ่งเงียบเนี่ยใจลึกๆแล้วเนี่ยเขาน่ะคิดยังไงกับคุณนะนะคะอ่ะเรามาใช้สำรับไหนดีอะสำรับเลขนี้อ่านแล้วกันเนาะเนาะอ่ะมาดูสิไม่ได้ใช้นานละ เขาในภายใต้ความนิ่งเงียบคนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ สิบไม้เท้าใจลึกๆก็คือยังแบกความรู้สึกเอาไว้ข้างในหรือคนคนนี้ที่นี่ สิบไม้เท้าที่เขาต้องนิ่งเงียบไปอ่ะแม่หมอมองว่าพลังงานของเขาเนี่ยคนคนนี้นะสิบไม้เท้าเกิดขึ้นน่ะตัวเขาเองมีภาระหน้าที่มากมายเลยเหมือนกับบางคนเนี่ยเป็นเสาหลักในครอบครัวหรือว่าทุกๆอย่างก็คือเขา เขาเป็นเสาหลักเป็นคนที่ต้องดูแลมันมีหลายหลายคนที่เขาต้องห่วงใยและต้องดูแลจำเป็นต้องดูแลเรียกว่าจำเป็นต้องดูแลมีหน้าที่ที่ดูแลไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือญาติญาติโกโหติกาอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนตัวเขาเองอะทุกอย่างทุ่มเทไปให้ในเรื่องของการเงินไอ้การงานเนาะและความมั่นคงในชีวิตหรือก็ต้องดูแลคนในครอบครัวอะไรก็ว่าได้นะ อ่ะคราวนี้เรามาสวมพลังงานของเขาเลยก็ได้อ้าวโอเคไม่เป็นไร อันนี้ก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง ไปต่อกันดีกว่า เขามีมากมายหลายสิ่งอะที่เขาต้องทำอะแต่จริงๆตอนนี้คนที่นิ่งเงียบหายไปอะมันมีไพ่ของการเลือกหัวใจนะมันมีหลายสิ่งที่เขาต้องทำในเวลานี้ ต้องตัดสินใจต้องต้องเป็นคนที่เป็นต้องดูแลคนนู้นต้องดูแลเรื่องงานก็ต้องตามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหลายสิ่งอะแต่ว่ามีอย่างอย่างที่ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่า เขาอยากจะกลับมาดูแลหัวใจตัวเขาเองในขณะที่เขาหายไปหรือว่านิ่งเงียบไปอะนะคะแล้วเหมือนกับเขาอยากจะเลือกใจเลือกความรู้สึกของตัวเองมากกว่าภาระหน้าที่เออมันเป็นพลังงานของคนที่อยากจะ อยากจะเลือกเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่ใช่เลือกในสิ่งที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมเออนะคราวนี้ คนคนนี้นะกำลังเตรียมตัวนะคะ King of Wands กำลังคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งเก่งเลยแหละเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งเลยนะเป็นคนที่พูดถ้าบางคนที่แบบเออแบบ มีเสน่ห์ทางคำพูดอะคารมคมคายแล้วกันนะคะเป็นคนที่เอาชนะใจคนได้ด้วยคำพูดคนคนนี้ถ้าเกิดว่าพูดดีก็คือดีเลยอะดูมีเสน่ห์แต่ถ้าพูดร้ายคือเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขากำลังมุ่งหวังไปเกี่ยวกับเรื่องการงานสำหรับบางคนน่ะคนของคุณน่ะกำลังจะไปโฟกัสงานใหม่ๆหรือว่าเปลี่ยนงานหรือว่าจะเริ่มต้นกำลังจะต้องเริ่มต้นอะไรบางอย่างเนี่ยนะเลยทำให้เขารู้สึกว่าไปโฟกัสในเรื่องอื่นมากเกินไป คราวนี้อะ แล้วยังไงต่อถ้าแม่หมออยากสวมพลังงานจะสวมเลยเก้าไม้เท้าความเงียบของเขาอ่ะเขารู้สึกว่าถ้าเขาเงียบต่อไปอะนะไม้พังไปแล้วตอนนี้เขาจะเริ่มปลดล็อกตัวเองอ่ะตอนเห็นมันมันมีไพ่สองใบนะที่เกี่ยวกับว่าเขาจะเลือกในสิ่งที่เขาต้องการมากกว่าสิ่งที่เขาต้องทำอะนะเป็นหัวใจแล้วก็ตอนนี้เขารู้สึกถ้าเป็นเก้าไม้เท้าสำหรับอื่นมันจะถูกห้อมล้อมไปด้วยกำแพงใช่ไหมคะอันนี้คือกำแพงร่วงหมดเลยแล้วก็เหลือหนึ่งไม้ที่เหลืออยู่แล้วเป็นท่าตกใจประมาณว่า มันถึงเวลาแล้วอะที่เขาจะต้องหลุดออกจาก กรอบหลุดหลุดออกจากกำแพงหรือหลุดออกจากถ้ำในสิ่งที่แบบเขาอยู่กับตัวเองเก็บตัวมานานแล้วอ่ะมันเงียบเกินไปแล้วอ่ะเขาจะต้องพังทลายกำแพงนั้นๆออกมาเพื่อที่จะทำตามหัวใจที่เขาต้องการเห็นไหม ในขณะที่เขาเงียบอ่ะเขาก็ยังส่องสื่อโซเชียลของพวกคุณอยู่นะแม่หมอมองเพราะมันเป็นรูปโลก เขามองคุณในระยะไกลๆหรือไม่ให้คุณรู้อะไร เอาคราวนี้เรามาส่องความรู้สึกเขาแล้วกันไอ้ที่เงียบเนี่ยมีความรู้สึกให้เราไหมอะที่เงียบเนี่ยมีความรู้สึกให้กับพวกคุณไหมสิบดาบเห็นไหมคือจริงๆแล้วอ่ะพวกคุณน่ะอาจจะเคยทำร้ายกันมาก่อน หรือว่ามีคำพูดหรือเคยพังกันมาก่อนเรียกว่า The Death ก็ขึ้นเนาะมันเป็นการจบหรือว่าการการเคยแยกย้ายห่างไกลกันไปเกือบจบจริง หรือว่าจบจริงกันไปแล้วเนี่ยนะแต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเขายังเขากลับมาเริ่มเสียดายกลับมาเริ่มรู้สึกว่าเขาเงียบนะเขานิ่งมากเลยอ่ะเพราะเขารู้สึกว่าเขายังไม่มั่นใจว่าถ้าเขากลับมาในคราวครั้งเนี้ย มันจะเป็นรูปแบบไหนอย่างนี้ไงแต่ว่าเขาจะออกจาก safe zone ของเขาแล้วแหละเพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าเขานิ่งเกินไปนะคะแล้วยังไงต่อเขารู้สึกกับคุณไหมถ้าเกิดสี่เหรียญเกิดขึ้นนะยังหวงแหนและยังเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆไว้นะ พวกคุณนะน่าจะเคยมีเสียงเพลงที่สื่อถึงความรู้สึกความรักต่อกันมาก่อนแล้วนะคะ Judgment มันถึงเวลาแล้วนะที่เขาจะต้องเริ่มต้น The Fool เริ่มต้นทำในสิ่งที่ใจของเธอของตัวเขาเองเรียกร้องมากกว่าสิ่งที่เขาต้องทำ มันมีบางอย่างที่เขาต้องหันหลังไปทำเพื่อที่จะในเรื่องส่วนตัวตัวเองเรื่องครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ แต่มันรู้สึกว่าถ้าเขาถ้าเขาตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกเคลียร์ในสิ่งที่ที่มันเป็นภาระของตัวเขาเองหรือภาระทางบ้านได้ไปเกือบเกือบแบบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันเหมือนกับว่าเอ้ยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแม่หมอมีความรู้สึกว่าที่เขาเงียบหายไปอ่ะมันมีเรื่องราวที่เขาต้องไปทำไม่มีไม่มีกำลังใจที่จะมาสนใจในเรื่องของหัวใจสักเท่าไหร่เลยปล่อยให้ทุกอย่างมันนิ่งเงียบและหายไปตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เขาอยากจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วยังไงต่อไม่รู้จะต้องส่งพลังงานได้ปะ เอ่อ Three of Wands เป็นรักทางไกลได้นะเพราะเขารู้สึกว่าเอ้ยเรื่องงานถ้าสำหรับบางคนที่เขาไปสมัครงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออสำเร็จหรือว่าเริ่มเริ่มเห็นหนทางและมันเริ่มเบาลงและเออความยุ่งยากอะไรเงี้ยมันยังไม่มีพลังงานของรักสามเศร้าเข้ามานะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ยังไม่ได้ commitment กับใครเพราะว่ามันมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้เขายังไม่พร้อมที่จะตกลงปรงใจกับใครก็ได้นะสมัยก่อนอาจจะมีตัวเรื่องตัวเรื่องมากมายนะคะ The Moon เป็นรักรักที่ที่มันมีระยะห่างแล้วก็มีความคิดถึงให้แก่กันเสมอๆช่วงเวลาที่คุณอยู่นิ่งๆเงียบๆดึกๆหรือเขาเองอยู่ในจังหวะที่อยู่คนเดียวเหงาๆอ่ะเขาก็จะมานึกถึงคุณ The Empress ของเขาอะนะคะใจลึกๆอ่ะแม่หมอเขาคือพลังงานเนี้ยถ้าคนที่เคยนิ่งหายกันไปหรือว่าเงียบหายกันไปอ่ะมันเหมือนคนที่เคยปัดความรับผิดชอบคนที่เคยแบบว่าเวลามีปัญหาแล้วคนคนนี้นะเลือกที่จะไม่พุ่งเข้ามาแก้ไขปัญหาหรือว่าหาทางออกร่วมกับคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเคยมีประเด็นกันมาก่อนนะคนคนนี้เลือกที่จะหันหลังแล้วก็ ไปเลยไม่อยากไม่อยากไม่อยากคุยไม่อยากสื่อสารไม่อธิบายใดๆทั้งสิ้นไม่ชอบการแก้ไขปัญหาไม่ชอบการประชันหน้าเลยเลือกที่จะหันหลังเงียบไปก็ได้นะกรณีนี้ วันนี้พลังงานค่อนข้างแปลกเนาะเป็นพลังงานของคนที่พร้อมแล้วนะที่จะสู้อะอยากถามอะไรอะพร้อมที่จะอธิบายแล้วนะเหมือนแบบอยู่ก็หายไปหายไปแล้วกลับมาคราวนี้เหมือนแบบเออนึกถึง ดี เอ็ม Page อะนึกถึงคนที่แบบที่ที่เคยสานสัมพันธ์แล้วแบบเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขสุดๆอะคือไม่ว่าจะผ่านชีวิตอะอาจจะเคยคุยกับคนนู้นคนนี้มาแต่มันจะมีแค่คนเดียวที่เป็น ดี เอ็ม Page เข้าใจป่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายใช่ป่ะ ดี เอ็ม Page ก็คือคนที่มีคุณค่าที่สุดคนที่เหมาะสมที่สุดในใจที่ไม่เคยลืมไม่ว่าจะไปคุยกับใครสานสัมพันธ์กับใครก็ตามมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเขาพร้อมที่จะสู้เพื่อเพื่ออะไรบางอย่างถ้าคุณพร้อมพร้อมพร้อมคุยกับเขาพร้อมให้โอกาสนะเฮ้ยเรามาแบบคุณอยากรู้อะไรในช่วงเวลาที่เขาหายไปหรือคุณสงสัยในสิ่งที่เขากระทำเนี่ยเวลาแชทหรือว่าคุยข้อความกันมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ความหมายที่ถูกต้องหรือว่าอ่านแล้วตีความหมายผิดๆแต่เขาพร้อมนะตอนนี้ที่จะอธิบายแล้วก็อาจจะอยากจะปรับความหรือว่าคุณอยากรู้อะไรอะคุณถามหรือบางคนโทรศัพท์คุยกันก็ได้นะเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาจะกลับมาเป็นคนที่ใจดีขึ้นแล้วเขาก็เพราะว่าคุณอะเคยดีกับเขามากๆแล้วเขารู้สึกว่า มันถึงเวลาไหมอะถ้าเขากลับมาคราวนี้เขาจะต้องเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออมัน Temperance นะมันมีการมีโอกาสนะกับคนที่มาดูคลิปนี้ว่าคนที่ห่างหายกันไปคนที่มีประเด็นกันไปคนที่แบบเงียบไปสนใจเรื่องอื่นไม่สนใจคุณเพราะว่าโฮความรักหรือว่าหยุดความรักเอาไว้เพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่ปวดหัวที่ต้องแก้ก่อนเงี้ยมันมันเหมือนถึงเวลาแล้วเธอพร้อมไหมถ้าฉัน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 กลับมาเธอจะให้โอกาสฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เธอค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแล้วเธอรู้ไหมเนี่ยว่าเราอะยอมเธอเพียงแค่คนเดียวนะเธอรู้สึกทำไมเรารู้สึกว่าเธออะ เหมือนมีเวทมนต์หรือมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้เราอะรู้สึกว่าเราเอาเธอออกจากหัวไม่ได้เลย เราอะรู้สึกว่า ไม่ว่าเธอจะคือเราอะเราแอบยอมเธอในใจลึกๆนะเรารู้สึกว่าไม่ว่าเธอจะ ดุเราสอนเราหรือว่า พูดบังคับเราถ้าเป็นคนอื่นเราไม่เคยไม่ไม่ชอบเลยมันจะมาหย่ามาเยอะมาห้ามทำนู่นทำนี่ไม่ได้เราเราเราดื้อเราชอบเราชอบทำในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าอย่าทำแต่ถ้าเธอพูดอ่ะมันแอบคิดมันอยู่ในหัวมันแอบคิดตลอดเวลาถึงแม้ใจเราปากเราอาจจะบอกว่า จากปากเราอาจจะบอกกับตัวเองว่าเราไม่ทำตามที่เธอบอกหรอกแต่เราแอบทำในสิ่งที่เธอบอกเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราทำไมต้องเป็นแบบนั้นนะคนอื่นๆนะที่เข้ามาในชีวิตเราอะ เราไม่ได้สนใจขนาดนั้นแล้วนะเราเราเททุกสิ่งทุกอย่างที่เราเงียบหายไปเราก็ไม่ได้คุยกับใครเหมือนกันไม่ใช่ว่าแค่เธอคนเดียวหรอกเราก็ไม่ได้คุยเพราะว่าเรามีเรื่องราวบางอย่างปวดหัววุ่นวายแต่ตอนนี้เธอเชื่อไหมเราอะ คิดนะแอบแอบคิดว่าจะเอาเรื่องเธอไปปรึกษาเพื่อนเธอเอ้ยไปปรึกษาเพื่อนเราอะว่าเราจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้อะกับคนที่เราไว้คนนี้นะเราอะตั้งใจนะว่าเนี่ยเราเราเคลียร์ปัญหาส่วนตัวของเราแล้วอะเราพร้อมแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราปล่อยเวลาทำตัวเฉยชานิ่งเฉยกับเธอมานานเนี่ยเธอคงเบื่อเหมือนกันไหมเราก็อยากรู้นะว่าเธอรู้สึกยังไงเธอคงคงไม่อยากไปต่อหรือเธอไม่อยากพยายามในความสัมพันธ์นี้แล้วเปล่าเพราะเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยทำอะไรเลยอ่ะเออเราไม่เคยทำอะไรเลยจริงๆนะมีแต่เธอนี่แหละที่ทำอ่ะเรามาคิดนะถ้าเธอหายไปเงียบไปจริงๆไม่ทักเรามาเนี่ยเฮ้ยเราจะทำยังไงวะเพราะว่าปกติอ่ะเราเป็นคนที่รอแต่ข้อความเธออ่ะเราทำเหมือนไม่รอข้อความจากเธอหรอกนะแต่บางทีอ่ะมันก็ดีต่อใจนะถ้าเราอยู่ก็เห็นข้อความมาเราอาจจะเล่นตัวบ้างขี้เกียจอ่านขี้เกียจตอบบ้างดูรำคาญเธอบ้างแต่ว่าเราเป็นคนที่เธออ่ะเธอทำให้เราเคยตัวเธอรู้หรือเปล่าเธอตามใจเราเธอแบบ ทำให้เราเคยตัวแบบเธอเป็นคนส่งข้อความหาเราสม่ำเสมอแล้วพอเราก็แอบคิดนะถ้าเกิดวันหนึ่งเธอไม่ส่งข้อความหาเราอ่ะ เราจะต้องทำยังไงวะถ้าเราอยากคุยกับเธอเราจะทักได้เปล่าเนี่ยเฮ้ยมันจะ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 อายไหมวะมันจะรู้สึกแย่ไหมวะมันจะตื่นมันยังไงวะเนี่ยอะไรเพราะเหมือนกับว่าคุณฝ่ายทักอะเนาะทักจนชินทักทักทุกวันทักเป็นคนเริ่มก่อนตลอดเวลานะนิสัยคุณนะนะแต่เขาก็แบบแอบสงสัยนะว่าเอาอย่างนี้อยากรู้ว่าการที่คุณทักมาสื่อสารมาเขารู้สึกดีไหมเวลาที่คุณสื่อสารมาหาเขาเนี่ยนะแปดไม้เท้าเนี่ยนะเขารู้สึกยังไงแบบมีข้อความจากคุณโอ้เขารู้สึกดีจะตายสิบเหรียญเหมือนคุณเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานแล้วเป็นเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วอ่ะคุณไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันก็ได้หรือเป็นคนที่เป็นเคยเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้นะแต่ว่ามันรู้สึกถึงความผูกพันความเป็นครอบครัวมันเป็นความเคยชินอะว่าคุณทักมาแล้วเขาก็คิดว่าเฮ้ยเธอถ้าสักวันหนึ่งเธอไม่ไม่ทักมาว่ะเราจะทำยังไงวะเราจะรวบรวมความกล้าทักเธอกลับไปแล้วเราจะหน้าแตกเพราะว่าเราจะเสียฟอร์มเราไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบนั้นเลยนะ แต่เอาเถอะเราขี้เกียจคิดแล้วแต่ตอนเนี้ยเราอยากจะ เราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะเราเราเลือกที่จะนิ่งไปนานเรากลัวเธอยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้จังเลยอะแต่เราอะไม่ได้อยากหายไปจากชีวิตเธอนะแล้วไม่เคยคิดจะปล่อยเธอออกจากชีวิตเลยนะแค่มันนิ่งแค่มันไม่รู้จะทำอะไรแค่มันรู้สึกว่า ยังไม่พร้อมที่จะเป็นแฟนยังไม่พร้อมที่จะกลับมาสานสัมพันธ์เป็นครอบครัวเพราะเราเองอ่ะยังชอบความเป็นอิสระอยู่เลยเรายังอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากไปไหนก็ไปไม่ต้องบอกใครถ้าการที่เราเป็น เป็นคนที่ชัดเจนกับเธออ่ะเธอก็จะมาคาดการเธอก็จะมาเป็นแบบคาดหวังในสิ่งที่เราต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไปไหนก็ต้องคอยบอกเนี่ยเราก็ขี้เกียจบอกนะเราก็เป็นอย่างนี้ไปก่อนดีกว่าเราก็รู้สึกว่าเออไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละแต่เธออย่าหายไปได้ไหมถ้าเธอหายไปอ่ะเฮ้ยเราทำตัวไม่ถูกนะ ว่าเราจะทักเธอมายังไง เพราะว่ามันเราชินกับการที่เธอส่งข้อความไปแล้วอะแต่ตัวคนที่ส่งข้อความเองก็คงเบื่อเนอะว่าเฮ้ยมันก็มีปฏิสัมพันธ์บ้าง อ่ะคนนี้ เพราะว่าตอนนี้นะเธอมันก็แบบ เหมือนนางพญาไปแล้ว เธออะ เปลี่ยนคือเธอดูมีความสุข เธอมีมีความรู้สึกว่าเธอไม่มีใครเธอก็อยู่ได้อะเรารู้สึกว่าเราแบบ นิสัยของเรามันเงียบจนจนบางทีเราก็ เราก็เป็นอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าเธอคิดยังไงกับเราไงเราแต่เรารู้สึกว่าเธอไม่ได้ไม่ได้มาโฟกัสเราแค่คนเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะเธอเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องของตัวเอง เรื่องความสุขส่วนตัวของเธอไม่ว่าเธอจะทำอะไรเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราจะทำให้มันดีขึ้นยังไงเนี่ย แล้วก็แบบ เราจะจะจะแบบออกจาก safe zone ออกจากความเงียบความขรึมหรือว่าภายใต้สิ่งที่เรา no สน no care เธอเธอรู้ป่ะเรามองเธอโคตรดีเลย The Star คือแบบ เธอแม่งแบบว่า พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ จิตใจเธอตอนนี้ก็ไม่ toxic แล้ว เรารู้สึกว่าเธอไม่นำเรื่องปวดหัวมาให้เราเหมือนแต่ก่อนแล้วอะเธอแต่ตอนนี้กลายเป็นเราปวดหัวแทนว่า เฮ้ย เธอเป็นแบบนี้แล้วเธอยังยังยัง ยังอยากมีเราปะวะ หรือว่าถ้าเกิดเราหายไปในชีวิตเธอหรือถ้าถ้าเธอเลือกที่จะไม่ทักทายเราแล้วอะ เราเราโอเคไหมอะเออ เอาจริงๆนะ คนอื่นๆที่หยิบยื่นความรักให้กับเรา หรือว่าความรู้สึกการคุยกันอะไรเงี้ย ไม่ก็ไม่มีใครตอบโจทย์เท่าเธออะถ้าเกิดเธอเธอจะหายไปจริง ๆอะ เราก็ไม่รู้นะว่าเราจะเริ่มต้นยังไง แก้ไขมันยังไงอะแต่ทางที่ดีอย่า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 ให้มันจบเลยเนาะความสัมพันธ์เนี่ย <laughs> เราว่าไปกันต่อเรื่อยๆนะ <laughs> เราจะอยู่ไปอย่างยาวๆได้ไหมอะแต่คุณต้องรู้นะว่าคนคนนี้นะสี่ไม้เท้าเขาอยากมีคุณในชีวิต แต่เขายังไม่พร้อมที่จะเป็นเหมือนแบบกลับมาเหมือนคนที่ที่ว่าเรียกว่าแฟนกันหรือว่าคนที่แบบ ชัดเจนขนาดนั้นนะนะคุณต้องเข้าใจเขาเขาเป็นพลังงานของคนที่แบบ ครึ่งคือกลางๆแต่อยากมีคุณในชีวิตอะเพื่อเพราะว่าความที่เขายังไม่พร้อมที่จะ commitment กับใครหรือว่าใจเขาอะนะใจใจแม่หมอเขาเขารู้สึก commit กับคุณแล้วแหละเขา commit กับคุณเหมือนกับว่า คนเดียวอะที่ที่ที่มันรู้สึกว่าถ้าจะถ้าถ้าจะมีครอบครัวหรือจะมีชีวิตคู่อะมันเป็นคุณอะเพราะมันมีทั้ง The Star มีทั้งไพ่ The Empress ใช่ไหมแต่คนคนนี้จะรู้สึกว่าการ commitment กับใครก็ตามเนี่ย มันทำให้ เขาขาดอิสระใด ๆ เลย จะไปหาเพื่อนฝูงจะทำนู่นทำนี่เดี๋ยวผิดเดี๋ยวหึงเดี๋ยวงอนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเขาจะไปไหนเขาก็อยากจะไปโดยไม่ต้องบอกใคร แต่ถ้าการบอกว่าเออฉันให้ commit เธอนะ เธอเป็นคู่ของฉันเราเป็นแฟนกัน นั่นคือการตีกรอบชีวิตของเขาคนคนนี้ไม่ชอบ ยังไม่ต้องการไม่พร้อม อยากมีอิสระนะ คุณต้องเข้าใจถ้าเกิดว่าคุณไม่ไม่อยากรอ คนแบบเนี้ย คุณก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้คนอื่นๆได้เลย คุณไม่จำเป็นต้องรอเขานะคะ มันมีแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำอย่างนั้นนะคนคนนี้จะตามหึงแล้วก็ตามส่องหน้าดูเลย <laughs> นะคะ โอเค แล้วคราวนี้ยังไงต่อ เขารู้สึกว่าเขาอะในใจลึกๆอะคนเดียวที่เขาชอบก็คือคุณแหละ Eight of Cups นะคะ อ่ะมาต่ออีกนิดนึงคนที่เงียบหายไปเขาอะ รู้สึกยังไงกับเราอะ เขาก็เงียบจริงๆนะ The Hierophant จริงๆ แล้วแอบแอบรู้สึก commit กับคุณและ Hierophant คือไพ่ของการ commitment ได้เห็นไหม The Lover ยังไงคนคนนี้ภายใต้หันหลังเห็นไหมหันหลังแต่จับมือกัน เหมือนกับว่าภายใต้รูปละภายใต้ภายนอก คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาคิดยังไงว่าเขาจะไม่แสดงออกแล้วจะไม่ให้คุณรู้ด้วย เพราะเขาไม่อยากจริงยังไม่อยากจริงจังให้ใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขา แต่ลึกๆก็คือ The The Lover อะดูดิจับมือกันแล้วมีสายสัมพันธ์กันเนี่ยเป็นเกลียวเลย แต่หันหลังให้แก่กันไม่บอกความรู้สึกกันแต่รู้ว่ารักกัน และสื่อสารได้ทางจิตวิญญาณ รู้สึกคิดถึงก็คิดถึงเหมือนกันนะ เวลาคิดถึงก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เรารู้สึกคิดถึงเขา เขาเองนั่นแหละ ไม่คุณก็เขาอะสื่อสื่อพลังงานของความรู้สึกอะไปหากันละกันแล้วรับกันได้ด้วยนะ รู้สึกรับกันได้ด้วยนะ แบบมันมีพลังงานของจิตวิญญาณที่ที่สื่อตรงกันอะเป็นคู่กันคนหนึ่งอะเนาะ soul connection ก็ได้หรือมันจะมีการสื่อสารทางจิตวิญญาณได้นะ ต่อให้คุณเงียบหายกันไปอะมันจะมีความรู้สึกอยู่ๆก็คิดถึงอยู่ๆก็เหงาอะนะคะ เออ มัน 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 มันเป็นพลังงานแบบนั้นน่ะนะคะ แล้วเป็นพลังงานของคนที่แบบ ที่แบบคิดถึงกันมากอะแต่แต่ไม่คิดไม่พัฒนาความสัมพันธ์นะ คิดถึงกันมากห้อยหัวเลย คิดถึงยังเอาออกจากหัวไม่ได้อะแต่ไม่ไม่คิดจะทำอะไร อยู่เฉยๆยังเป็นแบบเอออยู่กันเป็นแบบเนี้ยดูแลกันแบบแบบเพื่อนพี่น้องแต่ว่าจะไม่ให้ commit แต่ใจลึกๆก็ commit ไปแล้วว่า มันใช่อ่ะ คนนี้มันใช่แต่ยังไม่อยากที่จะจะจะเปิดตัวหรืออะไรไม่เอา เป็นแบบเป็นความความรักในความลับอะไรที่รู้กันสองคนแต่ไม่บอกด้วยนะ ไม่บอกความรู้สึกให้กันและกันรู้ทั้งคู่เลยอะนะ ถ้าใครเป็นแบบนี้ก็เป็นพลังงานของคุณนะคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องรอเนาะ ถ้าเราต้องการความมั่นคง ความชัดเจน รอคนคนนี้แล้วคุณก็จะเหนื่อยนิดนึงอะนะคะ เดี๋ยวเราไปที่การ์ดข้อความที่แม่หมอเขียนไว้นะคะ เป็นการ์ดหัวใจ หมอเขียนการ์ดหัวใจไว้น่ารักกระจุกกระจิ๋มอ่ะสับพอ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 สับแค่นี้พอนะคะอ่ะมา เธอจะรักฉันในสิ่งที่ฉันเป็นได้ไหม เห็นไหมก็ฉันจะเงียบ ฉันไม่อยากจะ commit อะเธอรักฉันแบบนี้ก็ไปต่อกันยาวๆนะ ถ้าเธอไม่ต้องเร่งเอาความชัดเจนเราไปด้วยกันได้นะ จากพระคุณ I love you แต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วนะ ใจลึกๆเขารักคุณนะ I love you อ่ะ อ่ะ มาปึ้ง เราหลอกตัวเองนะว่าไม่เคยชอบเธอ แสดงว่ากลัว กลัวความสัมพันธ์ที่จริงจัง ก็เลยหลอกว่าเออไม่ชอบหรอก ชอบแค่พี่เป็นน้องเป็นเพื่อนนั่นแหละ เออ หลอกไปเถอะค่ะ เพราะคนที่หลอกตัวเองคือคนที่เจ็บกว่าจริงปะฉันไม่เคยพบเจอใครที่ดีได้เท่าเธอเลยนะ มันก็มันแน่อยู่แล้วอะชาตินี้ต่อให้ปล่อยมือกันไปอะคุณก็หาคนดีอย่าง เอฟ ซี ไม่ได้แล้วอะ <laughs> เล่นของสูง เฮ้ย แสดงว่ามันมีบางอย่างที่คุณน่ะดูดีกว่าเขาเป้า เดอะสตาร์เล่นของสูงเขาบอกเขาตัวเขาว่าเล่นของสูงซะแล้ว เพราะเขาอาจจะยังไม่พร้อมอะไรหลายอย่างไหม ทำไมช่วงนี้น่ารักจังอะเอ้ยเพิ่งรู้เหรอ น่ารักมานานแล้วนะจ๊ะ อ่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ